สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สุผู้สุคนนะคะ คลิปแรก ในรอบสองมื้อบ่ได้ลงคลิปต้องมื้อหนึ่งเต็มเต็มเลยนะคะ นอนหัวแต่ตื่นอาบน้ำหัวแต่แล้วหน้าก็สิโทรมแหน่จักหน่อย
เอาน้ำก่อน
เดี๋ยว สวัสดีค่ะอ้ายกด
สวัสดีครับผม
รังสิมันต์ บูรพา
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขสุขคนครับ
<laughs> กึมนอน
ลืมตายแล้ว
เด็กชายกึม
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ของหนังเขาเดี๋ยว
โอเค สำหรับมื้อนี้หนูก็ เป็นมื้อเปิดวงนะคะ เป็นมื้อเปิดวงมื้อแรก เป็นการทำการแสดง โชว์ใหม่บนเวที ครั้งแรกนะคะ หนูก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจที่พ่อพ่อแม่แม่มีให้นะคะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกบาททุกสตางค์แล้วก็มาลัย อ่า รางวัลน้ำใจหน้าเวทีจากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ที่มาหาหลังเวทีนำนะคะ อ่า อาจจะบ่บ่ค่อยมีเวลานะคะสำหรับฤดูกาลนี้ เพราะว่ามีบทบาทหน้าที่ที่หลายขึ้นนะคะ ทั้งร้อง เต้น แล้วก็รำนำนะคะ ก็จะบ่ค่อยมีเวลาคุยโทรศัพท์หรือว่าถ่ายคลิปในช่วง ในช่วงที่กำลังทำการแสดงนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณความรักความแพง ความเมตตาที่พ่อ ที่พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนมีให้ อย่าพึ่งมาเฮ็ดคลิปนำหนูก่อนค่อยไป ดีใจนะคะ ดีใจที่พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนยัง ยัง ยัง ยังอยู่นำหนู ยังคอยเป็นกำลังแรงใจให้หนูอยู่นะคะ สำหรับฤดูกาลนี้หนูก็ดีใจที่หนูได้รับคำชมหลายหลายอย่าง หลายหลายคนที่บอกว่าหนูมีพัฒนาการที่ดีขึ้น หนูผอมลง <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นการรอคอยตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่หลายคนว่าอยากให้หนูลดน้ำหนัก อยากให้หนูลดหุ่น ออกเวลาออกหน้าเวทีจะได้สวยสวย สำหรับมื้อนี้หนูก็ถือว่าหนูเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งเดินเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วก็ขอบคุณแม่ฮักนะคะ แม่ฮักต่างแดน เพิ่นเป็นคนไทยค่ะ เป็นคนอุดรนำกัน เพิ่นคอย support ตลอด แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักของหนูในครั้งนี้นะคะ หนูก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กำลังใจลดน้ำหนัก อ่าสำหรับมื้อนี้ก็มีหลายๆคนที่หมานมาลัยแล้วก็มีบางคนที่บ่ได้มาลัยเลย เดี๋ยว เดี๋ยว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 อ้าย
ฮะ
เจ้าสิเอามาลัยหนูไปไส
ไอ้ได้มาไล่เด้
<laughs> อันนี้ก็เป็นมาลัย
ของผมเอง
กำลังใจในการลดน้ำหนักนะคะ หนูก็รวบรวมรวบรวมมาเฮ็ดเป็นมาลัยในมื้อเปิดวงค่ะอืม
โอ้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่คอย support แล้วมื้อนี้มันจะมีพี่ปลาดุกอุยคนหนึ่งที่ไม่ได้มาลัยเลยในวันเปิดวงนะคะ
สองคนวะ
สองคน
ครับเออสองคน
สองคนแต่ว่าอีกพี่คนนึงเพิ่นก็พอมีคนคอย support อยู่เนาะ
อืม
แม่นแล้วก็แต่ว่าพี่คนนี้ก็คือแบบไม่มีเลย แล้วมื้อนี้นะหนูไปยืนเต้ยลาอยู่ข้างเพิ่นหนูก็มีมาลัยจากบ้านรักแหน่นะคะ จากแล้วก็จากแม่รักแหน่หนูก็ขอบคุณบ้านรักนะคะ บ้านบ้านหยังเกาะร้อยรักร้อยมาลัยของหนูนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนคอยเป็นกำลังใจเชียร์หนูตลอดเลยตั้งแต่ขึ้นโชว์แรกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บัดนี้หนูก็จะมาแบ่งปันกำลังแรงใจให้อ้ายคนนั้นนะคะ หนูก็บ่บ่ได้ว่าหนูมีมาลัยหยังมากมายจนแบบว่านั่น แต่ว่าหนูหนูหนูเห็นหนูเห็นแล้วหนูนั่นแหมอ้าย
หืม
หนูหนูเห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ได้แล้วหนูหนูหนูลองคิดใส่เจ้าของว่าเอ้ยถ้าถ้าวันหนึ่งเราเราไม่ได้อะเราสิรู้สึกจั่งใดอะแหมหนูก็เลยว่าอยากกำลังอยากส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้อ้ายเพิ่นนี่ก็จะแกะมาลัยอันนี้ล่ะให้เพิ่นอาจจะบ่หลายแต่ว่าก็อยากให้อยากให้ด้วยใจนะคะเดี๋ยวขอบัดนี้ก็
แล้วก็น้องก็สิให้ผมนำนะครับ
บ่ให้ดอกอ้ายกดอ้ายกดกวนน้องดีโพดบ่ให้ดอก เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปแกะมาลัยก่อนค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
โอ้ยเข้ามาแล้วก็ เฮ็ดบ่
เอาจั่งซี้เลยเนาะ
เออจั่งซี้ล่ะ
เอิ้นเลามาพี้ดีกว่าไอ้ขวัญ
ไอ้ขวัญ
ไอ้ขวัญ
ไอ้ขวัญขวัญไอ้
อ้ายขวัญสายยางกูน
มานี่มานี่
มาหาแหน่
นะครับ <coughs> ยังถามหาอยู่ว่าพากันไปไส
ฮะ น้องนะครับผม
เป็นยังไงบ้างเปิดวง
บ่อยากไกลไผเลยตอนนี้สวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> อุ้ยบอกไอ้สวัสดีครับคุณเด้
ไอ้ป่วย เออไอ้ป่วย
เอาว่าสำบายจัง
ยันติดไข่แม่งนี่ไปหาหมอช่วงแล้ว
แค่นั้นหรอ
ช่วงแล้วครับ
ช่วงแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ตอกย้ำหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าเราจะถามว่าพี่ขวัญอ่าได้มาอะไรไหม
<coughs> แบบนี้บอก ยังยังไม่มีครับ มันเป็นเรื่องปกติแหละ เราเข้ามาใหม่แล้วเราก็ยังไม่มีแฟนคลับใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่
ใช่
เพิ่งน่าเจอแค่
ไลฟ์สดบ่นี่
ป่ะ
เอาบ่
พี่ชิว เสียใจบ่
ไม่ มันมันรู้อยู่แล้วไหมเรารู้อยู่แล้วว่าวันวันนั้นวันเปิดวงเราก็เออยังยังไม่มีอะไรโอ้ยแต่ว่าได้ติปมือหลายอยู่ ก็
ไปที่เมื่อไรอยู่
พันหนึ่งอยู่
เออเพิ่นกับเป็นซีกุมารเนาะเออ
อืม
แต่ว่าเบิด
เบิดเบิดแล้วไปหาหมอเบิดแล้ว
ฉีดไปฉีดยากะร้อย <coughs> ร้อยหกร้อย
ไปฉีดหมอได้นี่โกสุมบ่
แมนยุคโกสุม
ที่เดิมที่เราไปอ่ะ
หมออะไรนะ
พุ่มสวัสดิ์
ที่เออที่เราไปอ่ะ
ก็หมอนั่นยาดีอีหลี
อืมหมอภูมิสวัสดิ์
อืม
แต่ว่าอั่นเพิ่นบ่แอมให้เนาะเตียงไหม
เอะเอวเตีย
อืม
บ่อั่นมุงกันกันแหน่เพิ่นก็ปล่อยเรียงกันแต่หลาย
เปิดดากฉีดบ่บัดนี้
แม่น แต่ว่าคนหลายแรงมื้อนี้ มีแต่ไทกับของไปฮอด
อืม
แดนเซอร์ก็หลายคนอยู่เมื่อย
คนบ่สำบายหลายช่วงนี้เนาะ
แม่น
แม่น อันนี้น้องแคทเรียกพี่ขวัญมาทำไม พี่เขากินข้าวพี่เขาจะไปพักผ่อน
กินข้าวไปนี่กินไป
กินแล้วไอ้กินมาแต่พุ่นล่ะแต่โกสุม กินข้าวจี้แล้ว
อืม
อันนี้กะ
นี่
กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากน้องเด้อ
ให้พี่เหรอ
ใช่
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจในการทำงาน
โอ้ย
อืมน้องก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อน อืมทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาก่อน นะ
<laughs>
สิให้
ยาย เอาพี่พี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ
คือ คือทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีแล้วเอ่อเห็นพวงมาลัยไอ้ตังอันนี้เนาะ น้องน้องเพิ่นก็เต้ยอยู่ข้างๆน้องก็เว้ากับผมอยู่ว่าเออ น้อง <coughs> อยู่ข้างไอ้ขวัญ แล้วแล้วอั่นบ่เห็นอ้ายเพิ่นได้พวงมาลัย อืมน้องเพิ่นก็เอิ้นมาถามนั่นล่ะก็เลยว่าเออก็บ่ได้ก็บ่ได้อีหลีนั่นล่ะ กลับมาก็อ้ายเลาก็อันนี้อยู่อ้ายเลาก็บ่ได้เสียใจหั้นล่ะแต่ว่าคือความหมายว่าน้องเพิ่นเอาเงินให้นี่ก็คือ เป็นรางวัลน้ำใจเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ มันก็บ่น้อยล่ะส่ำนี่
ไม่ไม่ไม่น้อย
อืมสำสำหรับพวกเราแล้วไม่น้อยนะ เออเงินหนึ่งพันเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเนาะ
ต่อชีวิตได้อีกหลายมื้อ
แม่นต่อชีวิตได้อีกหลายมื้อ
หลายมือ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจ
โทรศัพท์ก็ห่างตะลิโตน
ดี
โทรศัพท์กับน้องแคทก็เป็นคน
โทรศัพท์ก็ได้จากน้องนะครับ
แคทก็เป็นคนที่ใช้
ยืมน้องใส่ก่อนตอน
เพราะ
ถืกมือคักใส่เปิดวง
โทรศัพท์อันเก่าก็บ่ได้ใช้เอาไว้ก็แม่ไว้ข้างเตียงนี้บ่ได้เล่น
ใส่ก็บ่มีหยังดอกก็ไปแชตมื้อวานฮอดก็บ่ได้จับโทรศัพท์
อืม
หนูก็คือกัน
บ่ได้จับเลย
จังหลังจากที่ไลฟ์สดแต่งหน้าแล้วก็บ่ได้จับโทรศัพท์อีกเลย
บ่เคยแต่งหน้าเองก็ได้แต่งมื้อวาน
อืม
อ้าวอีหลีบ่
เพราะว่าพี่อาจูขึ้นฉากหนึ่งแล้วลงมาฉากสองใช่ไหมฉากสามพี่อาจูก็ต้องขึ้นพร้อมกับพี่แล้วมันไม่ทันอย่างงี้ไหมเฮ็ดจั่งใดล่ะเห็นว่าบัดนี้เขียนคิ้วเขียนบ่เป็น
อืม
ดำปึ๊ดมันลบบ่ได้อะบัดนี้ประเด็น เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นลองเฮ็ดมึงแล้วมันลบบ่ได้ที่แรกผมที่แรกตั้งใจว่าสิเขียนแล้วสิลบ
อ่า ทำงานอยู่
เพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันลบบ่ได้
เฮ็ดงานอยู่เฮ็ดงานอยู่
ตลกมากคือว่าจำแล้วฟ้าวขึ้นเตยล่าฟ้าวอะไรอั่นหัว
บ่บ่
หัวม่อนเด้อไปข้างหลังบัดทีนี้โอ๊ย
โอ้ยขึ้นฉากฉากสองหนู ปวดหัวว่าซั่น
แต่ว่าปวดมื้อวาน
อืม
อันนั้นตั้งกงนกบ่ตรง
อยู่เทิงเวทีก็ไข้ขึ้นดู๋อยู่ช่วง เต้นไปแหน่ก็จับ
ใครขึ้นเมื่อคืนนี่นอนอืดอาดอืดอาดอยู่
ให้จะวายนอนค้าง
อืม
มันหนาว
จังว่าเฮ็ด เป็นอิหยังวะ
เอาคิดเบิ่งลงจากเวทีมาผู้ใดก็เหงื่อแตกแม่นบ่เขาเจ้าร้อน
อืม
อ้ายเข้าหาพัดลมบ่ได้เลยมื้อวาน
อืม
พี่อาจู เปิดพัดลมบ่ได้ก็สั่นมันหนาวไข้ขึ้น
มื้อวาน
กินยาแปดเม็ดเอาคิดเบิ่งลงฉากกินลงฉากกินย้านเป็นแนวใหม่ญ้อนยาอยู่
อ๋อ ลดไตยามา
นั่นล่ะแต่ว่าฉีดยาโอเคอยู่มื้ออื่นเพิ่นบอกไปฉีดอีกเข็มหนึ่ง ไปฉีดอยู่
ดีแล้ว
ส่วงเติบอยู่
อ่ะนะครับผมคลิปนี้เนาะ ก็ เป็นคลิปนะครับ นะครับใครหลายๆคนก็เบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิตื้นตันใจเนาะพี่น้องเนาะเห็นความดีความงามของน้องแคท
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องขอบคุณ
น้องได้มากก็แบ่งให้พี่นะครับผม
หนูก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆบ้านฮักร้อยรักร้อยมาลัยแม่ฮักพ่อฮักพี่ฮักซุคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงซุคนนะคะที่คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หนู หนูก็บ่มีหยังตอบแทนนะคะนอกจากเสียงร้องเสียงรำแล้วก็พยายามพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือส่งต่อกำลังใจเนาะค่ะเนาะอย่างใดก็ส่งต่อกำลังใจให้อ้าย
ครับ ครับผม
หนูมีวันนี้ก็เพราะว่ามีพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะแล้วหนูก็สิพยายามตั้งใจพัฒนาเจ้าของต่อไปเพื่อผลงานที่ดีนะคะ
ครับผม ครับผม แล้วยังมีเซอร์ไพรส์อีกนะครับ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกอ่าพวงนั้นนะครับน้องให้ผมนะพวงนั้นน่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ให้ยืมค่ะ
เออ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกนะเราเรียกกันเอาพี่น้องครับคลิปนี้ครับผมกันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับให้กับช่อง
<laughs> โอเค
ชูใจ ลู่เพลิน Official ด้วยนะครับผมพี่น้องครับหนึ่งแรงเชียร์แรงใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมอ่าแล้วก็หนึ่งความหักความแพงนะครับผมสามารถต่อเติมให้กับศิลปินด้านบนเวทีของสาวน้อยเพชรปานแพงได้ครับพี่น้องครับหักน้อยๆแต่หักนั้นด่วนครับพี่น้องลำรวยเงินทองกับสุขุสุขคนครับสุขีมันเสมันเครื่องใหม่กับพี่น้องความเจ็บจะได้ความไข่จาสุมี
แหม
ครับผม
ป๊าดจะสิจบคลิป